รู้จักแผงโซลาร์เซลล์ชนิดใหม่ บางเบา แถมผลิตไฟได้มากขึ้น กับเทคโนโลยีสุดเจ๋ง Perovskite เคยคิดกันเล่น ๆ ไหมว่า ถ้าขับรถ EV ไปทำงานทุกวัน แล้วรถมันชาร์จไฟให้ตัวเองได้เลยระหว่างทางอะมันจะเจ๋งขนาดไหน อนาคตที่หลังคารถของคุณไม่ใช่แค่เหล็กธรรมดาแล้ว แต่เป็นแผงโซลาร์เซลล์ยุคใหม่ที่เบาเหมือนฟิล์ม โค้งงอไปตามดีไซน์สวย ๆ ของรถ และผลิตไฟเติมแบตให้เราวิ่งได้ไกลขึ้นทุกวัน และพระเอกของเรื่องนี้ก็คือเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Perovskite เจ้านี่มันคือวัสดุโคตรอัจฉริยะที่เปลี่ยนวิธีคิดเรื่องโซลาร์เซลล์ไปเลย จากที่ต้องผลิตในโรงงานใหญ่โตซับซ้อน ไอ้นี่มันทำได้ง่ายขนาดที่ว่าปริ้นออกมาเป็นฟิล์มบางๆ ได้เลย ความพีคของมันคือ มันไม่ได้มาเพื่อล้มแชมป์เก่า แต่มันมาเพื่อ featuring เขาก็เลยเอาฟิล์ม Perovskite บางๆ เนี่ย ไปแปะทับบนแผงซิลิคอนเดิม กลายเป็น tandem cell ผลคืออะไรนะเหรอ ประสิทธิภาพพุ่งกระฉูด ล่าสุดทะลุ 34%ไปแล้ว ทำลายสถิติโลกกันรัวๆ แล้วไอ้ความที่มันเป็นฟิล์มบางๆ นี่แหละคือทีเด็ด มันเบา มันงอได้ ทีนี้แหละไอ้ภาพหลังคารถ EV ที่น้าเล่าตอนแรก มันก็เลยเป็นจริงได้ไง ค่ายรถยักษ์ใหญ่อย่างโตโยต้านี่โดดลงมาเล่นเต็มตัวเลยนะ เขากำลังวิจัยกันจริงจังเลย ว่าจะเอามาติดหลังคารถให้มันชาร์จไฟเองได้ ตั้งเป้าเพิ่มระยะวิ่งได้วันละ 40-50 กิโลเมตรเลยทีเดียว แล้วมันไม่ได้หยุดแค่บนรถนะ ลองนึกถึงตึกรามบ้านช่องของเราดูสิ ด้วยความที่มันเป็นฟิล์มเบาๆ งอได้นี่แหละ มันก็เลยเกิดเป็นคอนเซปต์ที่เรียกว่า BIPV หรือการเอาโซลาร์เซลล์ไปฝังเป็นส่วนหนึ่งของตัวอาคารเลย จากที่เคยมีแต่แผงหนักๆ บนหลังคา ตอนนี้เราสามารถมีกระจกหน้าต่างผลิตไฟฟ้า หรือผนังตึกโซลาร์เซลล์ได้แล้ว เพราะมันเบากว่าแผงซิลิคอนเดิมถึง 90%ไม่ต้องไปเสริมโครงสร้างตึกให้วุ่นวายเลย แน่นอนของใหม่มันก็ต้องมีจุดที่ต้องพัฒนาต่อ ตอนนี้เขาก็กำลังปวดหัวกันเรื่องความทนทานอยู่ เพราะมันยังสู้แชมป์เก่าที่ทนแดดทนฝนมา 25 ปีไม่ได้ แต่นักวิจัยทั่วโลกกำลังแข่งกันแก้ปัญหานี้กันแบบไฟลุกเลย ซึ่งดูแล้วอีกไม่นานเกินรอน่าจะได้เห็นของจริงที่ทนทานพอๆ กันแน่ สรุปง่ายๆ เลยนะ Perovskite ไม่ใช่โซลาร์เซลล์ที่ดีขึ้น แต่มันคือตัวเปลี่ยนเกมที่จะทำให้พลังงานแสงอาทิตย์ถูกลง เบาลง ยืดหยุ่นขึ้น ตอนนี้มันคือสงครามเทคโนโลยีดีๆ นี่ที่เองที่บริษัททั่วโลกกำลังซัดกันอยู่ เพื่อชิงความเป็นเจ้าตลาด บอกเลยว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เราได้เห็นเทคโนโลยีนี้ในชีวิตประจำวันแน่นอน